สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาบอกแนวทางการขึ้นเกมรุกนะครับ ก็คือมีพี่คนนึงอยากให้ผมทำคลิปเกมรุกนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยจัดให้นะครับ นี่แล้วผมมากับแผนนี้เลยนะ แผนใหม่ของทีมผมครับ สามห้าสอง นะ อันนี้ผมเอามาเล่นแก้เบื่อครับเพื่อนๆ แล้วก็แนวทางการขึ้นเกมรุกของผมเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะเป็น basic พื้นฐานนะ ก็คือ basic นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วถ้าเป็นมือใหม่นะ ใช้เอาไปขึ้น rank ล้านได้สบายครับ basic นี้นะ อ่า แล้วผมจะเล่นยังไงไปดูในเกมกันเลยครับ นี่ครับเพื่อน เจอคู่แข่งแล้วนะ ผมเจอ rank ล้านเลยอะ rank สูงกว่าผมตั้งเยอะนะ ผมจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นโซคราเตสแวบๆด้วยนะ อ่า จริงด้วยครับเพื่อนโซคราเตส มีอีซักด้วยนะ ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยว่ะ <laughs> ผมโดนยิงบ่อยมากนะครับอีซัก แล้วดูกันนะว่าผมจะสู้ทีมนี้ได้หรือเปล่า เขา rank ล้านเลยนะ นี่ครับ การขึ้นเกมเนี่ยหลักๆเลยก็คือเราต้องให้นักเตะหันหน้าตรงครับ ก่อนที่จะส่งบอลนะ นี่ครับ ถ้าไม่มีช่องจ่ายแล้วก็คืนหลังก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่า นี่ครับ มีช่องแล้วค่อยขึ้นนะ หันหน้าให้ตรงครับเพื่อน นี่ครับ พอหันหน้าตรงปุ๊บมันก็จะส่งตรงนะ แล้วแฮมซิก หุย ฟาวครับเพื่อน ผมได้ฟาวนะ ก็คือช่วงอยู่กลางสนามอะครับเพื่อนๆ เราแบบพยายามหันหน้าให้ตรงนะ แล้วก็ส่งให้ตรงครับเพื่อนๆ การส่งก็คือปัดไปทางซ้ายได้นะครับ เพื่อการส่งที่แม่นยำแล้วก็แรงนะ ส่วนถ้าเราอยู่หน้ากรอบเขตโทษของฝั่งตรงข้ามแล้วให้เราเล่น skill ตามที่ถนัดได้เลยครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะ อ่า แล้วเหมือนผมจะได้ฟาวล์แล้วครับเพื่อน ผมพูดไปเล่นไปแล้วแบบไม่รู้เป็นไรอะได้ฟาวล์บ่อยมากเลย โห อันนี้ผมรู้ตำแหน่งเองครับเพื่อน ผมเล่นอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วซาร่า โห ไม่ทันแล้วครับ ผมโดนก่อนเลยนะลูกนึง ไม่เป็นไรครับเพื่อน ให้เขาไปก่อนก็ได้นะ ผมไม่รีบครับ ไปครับ เราทำตาม step เดิมนะ คือถ้าเราเสียประตูอ่ะ เราก็คิดเสมอนะครับเพื่อนว่าเราสามารถกู้สถานการณ์ได้นะครับ อ่า เป็น mindset ที่ดีนะครับ เฟกมา เรียบร้อยครับเพื่อนลูกนี้ โอ้โห ผมคิดจะเรียบร้อยแล้วนะ กูตัวเซฟเฉยเลยว่ะ โห ไม่เป็นไรครับ ฮุยเส้น อื้อหือ ไม่ได้ กอริก้า โอ้โห กูตัว เหนียวอีกละ สงสัยฟอร์มโหดจากอาร์เซนอลเมื่อคืนนะครับ เจออาร์เซนอลนี่เหนียวมากเลยนะ ยิงครับ โอ้โห เซฟอีกแล้ว แฮมซิกผมยิงเน้นๆ กูตัวเซฟอีกแล้วเพื่อนๆ เหนียวเกินประตูฝั่งนู้น โอ้โห ออกมาเก็บได้วะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่รีบเล่นนะ แล้วเป็นฝั่งตรงข้ามครองบอล เนี่ยนะครับ ดูจากฝั่งตรงข้าม เอา ฝั่งตรงข้ามก็เล่นเหมือนกันนะครับ เขาพยายามหันหน้าให้ตรงแล้วค่อยจ่ายนะ เนี่ยครับ โหแล้วลูกนี้ โหแล้วลูกนี้โอ้ยมาติเนสผมก็เซฟเหมือนกันนะเพื่อน เอาดิ มาติเนสผมก็เหนียวนะ ไปครับ ยูเซ โห ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันแล้วครับ ครึ่งแรกจบที่หนึ่งศูนย์นะครับเพื่อน ฝั่งนู้นขอนำผมนะ เดี๋ยวผมต้องรีบกู้สถานการณ์คืนละ เออ ครึ่งหลังนี้ผมต้องยิงคืนแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าผมยิงคืนไม่ได้นี่ผมแพ้นี่จบเลยนะ เสียแรงเลยครับ นี่ คือแผนนี้ผมก็กำลังหัดเล่นเลยนะ สามห้าสองเนี่ย แบบผมเห็นคนเขาเล่นกันก็น่าสนใจดี ผมก็เลยเล่นมั่งนะ ไปครับยูเซ โอ้โห ไม่ผ่านวะครับ นี่ครับฝั่งตรงข้าม เล่นเหมือนกันนะ หันหน้าให้ตรงแล้วค่อยจ่ายครับ เอาแล้วลูกนี้ผมฟาวอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เขาเล่นสั้นมานะ เขาจ่ายให้อีซัก โอ้โห แล้วฮุยเส้นผม ผมยังไม่ทันได้กดเลยเลย ฮุยเส้นผมเข้าบอลเองละ แย่ละ ผมโดนสองลูกแล้วเพื่อนๆ ผมจะตามคืนทันไหมเนี่ย โยนครับ แทงมาลูกนี้ โอ้โห ล้ำหน้าครับเพื่อน จะได้ลูกสูตรนะ ล้ำหน้าเฉย ยูเซวิ่งไวไป ผมจะตามทันไหมเนี่ยเพื่อนๆ เกมนี้ผมน่าจะชนะยากแล้วนะ อุ๊ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส เรียบร้อยครับ เขาพลาดนะ ผมตีตื้นได้แล้วครับเพื่อน ตอนนี้สกอร์สองหนึ่งนะ เมื่อกี้เขาน่าจะพลาดนะครับ เขาจะส่งผิดตัวนะ หรืออาจจะส่งถูกแล้ว ไม่รู้แหละครับ โอ้โห วอลเกอร์อุตส่าห์ตัดได้นะ ยังไปต่อที่ต่อ เอ้ย ยังไปต่อได้อีกอะ พูลิสิต โอ้โห ลูกนี้ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน ผมน่า ผมน่าจะแพ้ละ <laughs> ผมน่าจะแพ้ละ โห เหลือยี่สิบนาทีสุดท้าย แล้วผมต้องตามสองลูก ลองดูครับ ไปครับยูเซ เอา เอาเมื่อกี้ภาพตัดเฉยเลย เน็ตเป็นไรอ่ะ โอ้โห แย่ละ สวยละ ผมมาทำคลิปแนะนำเกมรุกนะทำไมผมโดนได้วะ โอ้โห สวยละ หูยดีนะเขายิงไม่ตรงกรอบนะ ไม่งั้นนี่ผมโดนอีกลูกนึงอะยับเลยเพื่อนๆ ไม่เป็นไรครับ ช่องเราเร็วๆนะ แพ้ก็ช่างมันครับ โอ้โห ไม่ผ่านครับ มาที่แฮมซิก ปัดจอ เรียบร้อยครับเพื่อนโห ยิงได้สองลูกนะ แพ้เพื่อนไม่ทันละ น่าจบเกมแค่นี้นะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปกดกันในเกมนะ เกมนี้เราแพ้ละ คือกูตัวเขาเหนียวเกินนะเพื่อนผมยิงรัวๆเลยตอนนั้นน่ะ ยิงไม่เข้าอ่ะกูตัวเซฟได้รัวๆเลยครับเพื่อนไม่เป็นไรนะนี่นะครับเพื่อนดูดิครับการที่เราหันหน้าตรงๆแล้วก็ส่งบอลนะอันนี้คือถึงผมจะแพ้นะแต่แบบดูจากสถิติได้นะครับ การแม่นยำเอ้ยความแม่นยำการส่งบอลของผมอะคือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่งแม่นกันมากๆนะครับสำหรับแบบการหันหน้าให้ตรงแล้วค่อยส่งนะ ก็คือการทำอย่างเงี้ยจะทำให้เราเสียบอลยากขึ้นครับเพื่อนๆ แต่ก็อยู่ที่ฝีมือแล้วด้วยนะว่าไปถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้วเราจะสามารถกด skill แล้วก็ยิงเขาได้หรือเปล่าอย่างผมเนี่ยผมยิงไม่ได้นะผมยิงไปติดกูตัวอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้ก็แย่หน่อยครับ เนี่ยผมยิงเขาหกลูกอ่ะเข้ากรอบหกลูกกูตัวเซฟหมดเลยนะอ่า ไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับนี่ครับเพื่อนผมกดมาเกมนึงแล้วนะ รอบนี้เจอ โอ วี อาร์ ก็น่าจะสูสีหน่อยครับแรงก็สูสีกันนะ นี่ครับโอ้โห คู่หน้าเป็นพี่โดสองคนเลยนะ เอาเรื่องจัด นี่ครับเดี๋ยวเจอยูเซกับโยนครับผมนะเออ สลับฝั่งหน่อยดีกว่าปกติผมเล่นยูเซฝั่งนี้นะ ผมก็ลืมเปลี่ยนเลย คือเกมเมื่อกี้ผมแพ้อะกูตัวเขาเหนียวเกินนะเกมนี้ผมจะแบบไม่ยอมแพ้ละ ผมไม่อยากแพ้ละ ไปครับ อุ้ยเนี่ยฝั่งนู้นเขาก็เน้นแบบแผนครองเกมนะเอ้าอันนี้ผมจ่ายพลาดนะ แบบเมื่อกี้คือไม่ดีนะครับเพื่อนเราต้องหันหน้าให้ตรงก่อนนะอุ้ยสวยครับเอเชียน นี่ครับหันหน้าให้ตรงๆนะแล้วลูกนี้หลอกมาโยนครับวิ่งแล้วแทงมา นี่ครับเพื่อนลูกทูก็มันดีอย่างนี้ครับ ปุ๊บดึงกลับหลังมาโอ้โหติดมัลดินี่ว่ะ แล้วอย่างนี้ผมก็สับปั่นดีครับโอ้โห ติดวีเอล่าครับเพื่อน ฝั่งนู้นน่าใช้เป็นโกเป็นฟันเดอร์ซานะครับผมมองไม่ทันนะตอนดูทีมอะไม่ได้มองด้วยครับ แล้วเป็นแฮมซิกโอ้โหติดโดอ้วนครับ โอ้โหเขาสวนมาเป็นแถบเลยว่ะอุ้ยสวยมากวอลเกอร์ ไปครับจังหวะสวนกลับละผมก็จะไม่รีบสวนเอ้าโยนครับมองบอลเอาแรงได้ครับ ยิงหักข้อเข้าไปโอ้โห ติดว่ะเพื่อนๆใครวะ ไม่รู้ครับหัวทองทอง มาบล็อกผมได้อะ และลูกนี้ พี่โดครับเนี่ยเขาเล่นเหมือนผมเลยนะ เนี่ยครับเพื่อนๆเขาจะพยายามคืนนะ ถ้าไม่มีช่องจ่ายเขาก็จะแบบคืนไปก่อนครับรอมีช่องค่อยจ่าย นี่ครับ เนี่ยเขาไม่รีบนะเขาใจเย็นนะ แผนน่าจะแผนเดียวกับผมด้วยนะดูแล้วว่าน่าสามห้าสองเหมือนกันนะ นี่ครับ มาดีครับแกเรตเบล เจอจูดผมหน่อยนะ เนี่ยมาดีครับจูดเบลลิงแฮมผมอะเนี่ยแย่งบอลแกเรตเบลครับแล้วจังหวะสวนละ ไปครับมาที่ยูเซ บอง หักขึ้นบนมาโอ้โหเขาดักทางผมได้ว่ะผมคิดว่าผมจะเข้าผมคิดว่าเขาจะเข้าตรงๆนะ กะจะหักหลบขึ้นบนโอ้โหโดนดักทางว่ะเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับ เอาเรื่องจัดเอ้ยไม่ใช่แผนเขาไม่ใช่สามห้าสองนะครับเพื่อนผมนึกออกละ แผนเขาน่าจะเป็นสี่สองสองสองนะครับเออผมไปมองไงเป็นสามห้าสองวะน่ะ คือผมมัวแต่คุยไงผมไม่ได้ดูละ โหสวยมากครับซาร่า มาที่โยนครับมายูเซ ให้โยนครับวิ่งแล้ว แต่ผมย่อครับผมให้ยูเซไปเอง โอ้โหก็เสร็จบองดิให้ไปเองเนี้ย น่าจ่ายครับเพื่อน ไม่น่าติดเลี้ยงเลย โอ้โหแล้วเขาไปเองเลยว่ะเขาไม่จ่าย ตบเข้าในมาแล้ว พี่โดฮะ ฮะ ไม่น่ามีอะไรนะครับเขาน่าจะแบบ หยอกผมเล่นนะ เอ้าแฮมซิกทำไร แฮมซิกผมมองมองมันไม่เห็นนะเมื่อกี้ โหฝั่งนู้นเขาเล่นรัดกุมจัดเลย เขาแบบ ไม่รีบขึ้นเกมอ่ะเขาครองเกมอย่างเดียวเลยอ่ะเขาครองบอลอย่างเดียวอ่ะ คือเขาเมมจัดเลยเนี่ย เมมจัดอะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเมมมั่งนะ เขาเมมมาผมเมมมั่งนะไปครับโยนครับตอกมา เรียบร้อยครับเหมือนจะหลุดละ หักหลบมาแล้วยิงปั่นนิ่มๆครับเพื่อนๆ ผมขึ้นละเอ้ยผมขึ้นนำละ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อ่าจากโยนครับนะโยนครับนี่แบบเป็นอีกตัวหนึ่งนะลูกรักผมเลยอะ ยิงทุกเกมนะครับตัวนี้ ของแท้ครับอ่า นี่ครับแล้วลูกนี้ จ่ายมาเอ้า ติดวีเอล่าเฉย อะไรครับเนี่ย เนี่ยดูดิฝั่งนู้นเขาใจเย็นมากเลยนะขนาดเขาเกมตามเขายังเม้มผมอะโอ้โหอุ้ย คิดว่าจะโดนโดอ้วนแล้วครับมาร์ติเนสเซฟนะ ของแท้ว่ะตัวเนี้ย โอ้โห บองกับแฮมซิกนะประกบหัวกันเลยเมื่อกี้เอาเอา แฮมซิกเป็นไรวะน่ะ สงสัยยังมึนอยู่ลงไปนอนเฉย เอาเรื่อง นี่ครับซาร่าจ่ายมา มาที่ยูเซ โยนครับ สับมาโอ้โหมาดินี่แบบหลังหักอ่ะเอาติดคาร์ลอส ชนะครับเพื่อนเกมนี้ชนะ หนึ่งศูนย์ นะ สกอร์น้อยมากครับฝั่งนู้นเขาเล่นแบบรัดกุมจัดอ่ะ คือแบบไม่มีใครได้บุกกันเลยอะ เขาครองบอลอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเขาบุกผมมากกว่านี้น่าจะได้ยิงผมอยู่แหละ โหดูดิครับเพื่อนเขาครองบอล หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะ แต่ความแม่นยำการส่งของผมนี่เกมนี้แบบน้อยมากเลยนะ เจ็ดสิบสามอะผมส่งพลาดเนาะเอ้ยผมส่งพลาดบ่อยมากเลย เนี่ยดูดิครับฝั่งนู้นอะ แม่นยำการส่งต้อง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเขาเล่นแบบใจเย็นมากๆนะ สรุปการเล่นนะครับเพื่อนๆการเล่นของเราเนี่ยเราควรใจเย็นนะครับเราไม่ควรใจร้อนนะถ้าเราใจร้อนน่ะเราก็จะแพ้ได้นะครับเหมือนผมที่ผมแพ้ไปบ่อยๆนะอ่าคือเราก็ต้องแบบ ใจเย็นเข้าไว้นะครับถึงจะโดนขึ้นนำเราก็ต้องใจเย็นนะแล้วก็คิดเสมอนะครับว่าเราสามารถกลับมาเล่นได้นะกลับมาแบบ ชนะได้เออเป็นความคิดที่ดีนะครับถ้าเราคิดแบบนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือแบบหลักๆเลยอะที่สำคัญเลยนะครับก็คือการส่งบอลนะครับหันหน้าหันหน้านักเตะให้ตรงนะแล้วก็ค่อยส่งครับเพื่อนๆถ้าหันไม่ตรงแล้วส่งอะบางทีนักเตะมันจะแบบ มันจะหงายหลังนะครับแล้วมันจะส่งไม่ตรงนะ เออคือแบบเหมือนจังหวะแฮมซิกผมอะครับที่ผมเล่นไปนะ จ่ายเบี้ยวจัดเลยอันนั้นคือผมใจร้อนนะครับก็คือไม่ดีนะครับ คือแบบเราก็ควรใจเย็นนะอันดับแรกเลย แล้วก็สองนะครับมีความคิดที่ดีสามจ่ายบอลให้ตรงครับเพื่อนๆแล้วก็สี่คือฝีมือของเราเองนะครับฝีมือก็คือผมก็ไม่ค่อยเก่งนะผมกด skill อะไรไม่ค่อยเก่งหรอกครับเพื่อนๆผมก็พอเล่นถูๆไถๆไปได้นะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางการเล่นเกมรุกของผมนะ คืออยากให้ผมปรับแก้อะไรตรงไหนก็สามารถบอกผมได้นะครับเพื่อนๆผมก็แบบกำลังสร้างนะช่องอ่ะเออแต่ทุกคลิปที่ผมทำเนี่ยผมทำเต็มที่มากเลยนะเพื่อคนดูนะ คือแบบเพื่อนๆมาคอมเมนต์คุยกับผมเนี่ยผมมีความสุขมากๆครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเท่าที่ผมทำได้นะผมจะทำให้นะครับและผมจะทำให้เต็มที่เลยครับเพื่อนๆ คือแบบบางอย่างอ่ะผมก็อยากจะเอาตัวมารีวิวให้เพื่อนดูนะแต่คือผมก็ไม่มีกำลังทรัพย์ไงผมไม่ได้เติมมาผมสายฟรีนะเพื่อนๆเออ คืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องไปแล้วครับขอบคุณครับที่ดูนะอ่าผมไปแล้วสวัสดีครับ